อ่ะน้องขึ้นไปค่ะน้องขึ้นไปบนเตียงนะมามาจับสุดท้าคุณแม่เร yeah. no, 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 no. ็ว no, ล no, no, no. si ุกมาเด็กว้าวนี่สิจ๊ะเดี๋ยวเนี่ยนนนนนนนั่งสวยๆเดี๋ยวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งค่ะวันชูทรีอ่ะจับค่ะจับคุณแม่ค่ะอ๋อเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรงแข็งค่าจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวดแข็งค่าจากอุบัติเหตุท้งหลายทาง ชาพัฒนาการสมวัยเป็นที่รักของคนทั่วไปนะมีความสุขในชีวิตเยอะคุณแม่ให้พรอ่ะให้่ให้อ่ะให้นอนน้องซีรีนด้วยสิน้องซีรีนอยู่ข้างๆอ่ะน้องซีรีนมาไม่ให้พอน้องซีรีนด้วยนะน้องซีรีนก็เป็นเด็กดีได้แล้วคุณคุณภสมวัยนะคะ <ด>คนพ่อปิดไฟแล้วนะค่ะเซลไม่อะไรอย่าแมก่ยางเนามาจากไหนอ่ะยางขาดอะ่ะน้องชิดินเก็บกิหายม,มาไหนเนี่ยอ,นะอยเเชียขาดเดิดิอพี่เียขาดอือ โอเคบ๊ายบายบายี่มือเขาเหมือนคนผอมไหมเนาะเธอว่าไหม